คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เราเมื่อกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในร่างยาก Christmas is a time Christmas is a time Christmas is a time to love. Christmas is a time Christmas is a time Christmas is a time to love. We often start to worry and people get upset if things aren't all go right on Christmas Day. What we should remember in all the put and show is Christmas is a time to love. Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก Christmas is a time Christmas is a time Christmas is a time to love. Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะแล้วก็มาพบกันในช่วงวันคริสต์มาสนะคะ อันนี้ก็คืออาหารที่แอดมินนะคะ เตรียมไว้ให้เปโกะจังค่ะ ก็คือข้าวสาลีนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็อาหารเสริมที่เป็นสีสีรูปต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นผักผลไม้อัดรวมกันค่ะ ส่วนดาวก็จะเป็นดาวรับฟันนะคะ อันนี้ก็คือปูผ้าปูที่นอนใหม่ให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้อนรับสำหรับวันคริสต์มาสโดยเฉพาะเลยนะคะ พอขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นน้องนกสองตัวค่ะ นิกเกิลกับทไว้นะคะ นี่ค่ะ ของขวัญวันคริสต์มาสของน้องๆนะคะ เป็นอาหารเสริมค่ะ เป็นเปลือกไข่กับไข่แดงนะคะ สามารถเอา ขนมปังนะคะ มาฉีกเล็กๆเล็กๆนะคะ ให้น้องกินได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอาหารเม็ดของน้องเขานะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวิตามินซีนะคะ วิตามินซีที่แอดมินใช้นะคะ จะเป็นวิตาวิตามินซีนะคะ ผสมกับน้ำค่ะ จะเป็นวิตามินซีสีออกแดงๆนะคะ พอผสมกับน้ำไปเนี่ย จะกลายเป็นสีชมพูค่ะ อันนี้แอดมินใส่ไปทั้งหมดสองหยดนะคะ ต่อขวดน้ำประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือน้องเขากินไปครึ่งขวดแล้วนะคะ ใส่ไปสองหยดนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับอันนี้นะคะเป็นสโนว์เมาส์นะคะ หนูไม้ค่ะ ตัวเล็กนิดเดียว แอดมินก็เลยใส่แค่เฉพาะหนึ่งหยดนะคะ หนึ่งหยดก็จะได้น้ำสีชมพูปิ๊งประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ น้องหนูไม้นะคะ ตัวสีดำก็คือดากอนนะคะ ส่วนสีสองสีตัวนั้นนะคะ ก็คือทูโทนค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ แอดมินก็จะพาไปดูสัตว์เลี้ยงของแอดมินนะคะ ที่มีอยู่ค่ะ อันนี้ก็คือต้อนรับน้องๆนะคะ ในวันคริสต์มาสนะคะ เป็นวันคริสต์มาสปีแรกของน้องๆค่ะ น้องหนูเปโกะจังนะคะ ตอนนี้ก็นอนอยู่ในจานนะคะ เอาข้าวสาลีออกหมดเรียบเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นฟางข้าวนะคะ นี่ค่ะ บ้านของน้องใหญ่ขึ้นนะคะ สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ที่คุณแม่แอดมินนะคะ ซื้อมาให้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะแอดมินก็นำมา ดี ไอ วาย เป็นผ้าม่านให้น้องนะคะ เป็นถุงเท้าของคุณแม่ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ก็ตกแต่งแบบวันคริสต์มาสนะคะ เอาถุงเท้ามา ทำเป็นผ้าม่านนะคะ นี่น้องไปนู่นแล้วนะคะ ตัวโตไวมากเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นน้องปลาค่ะ น้องปลาอันนี้นะคะ จะอยู่ในโหลเป็นปลาบอลลูนกับปลาหางนกยูงนะคะ แล้วก็มีลูกปลาตัวเล็กๆด้วยนะคะ เป็นลูกปลาบอลลูนค่ะ อันนี้จัดคล้ายๆกับแอตแลนติสนะคะ คือให้เป็นแบบธรรมชาติของเขานะคะ อันนี้หางนกยูงหายไปไหนหมดเอ่ย เห็นแต่ปลาบอลลูนสงสัยหางนกยูงไปนอนอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้นะคะใบโบกค่ะ เป็นปลากัดนะคะ อันนี้พิงเลสค่ะ เป็นปลากัดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปลากัดตัวสุดท้ายคือน้องคราฟค่ะ ส่วนเจ้านี้นะคะก็คือเต่าญี่ปุ่นค่ะ ชื่อโดบิตะค่ะ พอขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ ก็จะเป็นเต่าจีนคอลายค่ะ แล้วก็จะมีน้องเต่าญี่ปุ่นอยู่อีกสามตัวนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในโหลเต่าปกตินะคะ แต่ว่าน้องเต่าเนี่ยถ้ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็คือเราจะให้มันโดนแดดนะคะ น้ำคือต้องใสตลอดเวลานะคะ พอน้ำเริ่มขุ่นแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ นี่นะคะ น้องเต่าจีนนะคะ ตัวที่อยู่ในน้ำสีเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือนะคะ เป็นยาเหลืองนะคะสำหรับน้องเต่าน้องปลาที่ไม่แข็งแรงนะคะ ก็คือจะให้เขาอยู่ในนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำพวกเขาลงไปตากแดดค่ะ น้องเต่าตัวอื่นๆก็เหมือนกันนะคะนำพวกเขาลงไปตากแดดค่ะ มันจะทำให้เขาร่างกายแข็งแรง แล้วก็ระบบย่อยอาหารดีขึ้นค่ะ อาหารที่พอกินก็เป็นอาหารปลานะคะ อาหารปลาแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นอาหารปลาทั่วไปนะคะ นี่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงทั้งหมดในบ้านของแอดมินนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อในช่วงวันคริสต์มาสที่เป็นช่วงมื้อค่ำนะคะ ก็คือดินเนอร์ค่ะ แล้วก็จะต่อกันด้วยช่วงเปิดของขวัญค่ะ ของขวัญของน้องเปโกะจังจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ติดตามชมกันได้เลยนะคะ หลักๆก็คือบ้านใหม่ของเปโกะจังค่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าบ้านใหม่ของเปโกะจังเนี่ยใหญ่ขึ้น เพราะว่าคุณแม่ของแอดมินนะคะ ได้ซื้อบ้านหลังใหม่ให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยตัวใหญ่ไวมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนรู้กันแล้วก็คือน้องเปโกะจังนะคะ ได้มีบ้านแบบพกพาเป็นกระเป๋านะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่ายังมีของขวัญอีกมากมายเลยสำหรับน้องเปโกะและทุกคนนะคะก็จะได้เห็นกันค่ะ เราจะไปรับชมกันในช่วงต่อไปเลยค่ะ มื้อดินเนอร์นะคะที่แอดมินทำขึ้นนะคะ มีไฟด้วยนะคะ แล้วก็มีม็อกเทลสตรอเบอรี่ไร้แอลกอฮอล์นะคะ เป็นสไปซ์นะคะ แล้วก็ข้างบนเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสนะคะ ถัดมานะคะนี่จะเป็นของหวานนะคะ ก็จะมีโดนัทค่ะ แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้คือแอดอันนี้ก็คือแอดมินจัดเตรียมทุกอย่างไว้แล้วนะคะ ทีนี้ก็รอคุณแม่ของแอดมินนะคะ กลับมาจากที่ทำงานค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเซอร์ไพรส์คุณแม่แอดมินกันค่ะ เดี๋ยวเราดูภาพตอนที่ปิดไฟกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่านะคะ คุณแม่ของแอดมินก็กลับมาแล้วค่ะและนี้นะคะก็คือแอดมินเนี่ยเตรียมจัดโต๊ะใหม่นะคะเซอร์ไพรส์คุณแม่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้คุณแม่ของแอดมินกำลังหั่นสเต็กอยู่นะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ ก็จะเป็นช่วงแกะของขวัญค่ะ จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ เราก็มาถึงช่วงเปิดของขวัญของน้องเปโกะจังแล้วนะคะ อันนี้ก็คือของขวัญที่แอดมินกับคุณแม่แอดมินและคุณพ่อของแอดมินนะคะ ไปเลือกซื้อกันค่ะ แล้วก็ของขวัญต่อมานะคะ ก็จะเป็นเสื้อของน้องค่ะ เสื้อของน้องนะคะจะเป็นสามตัวนะคะ จะเป็นเสื้อสำหรับกันไม่ให้น้องหนาวนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นผ้าห่มของน้องนะคะ เป็นรีบเป็นรูปฮิปโปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเสื้อของน้องนะคะ เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้คือแอดมินซื้อมาจากที่สายใต้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือใส่ให้น้องตอนที่น้องหนาวนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นช่วงเปิดของขวัญนะคะ ให้กับน้องเปโกะจังค่ะ อันนี้ลองใส่ให้น้องเปโกะแล้วนะคะ น้องเปโกะสามารถใส่ได้พอดีเลยสำหรับสองตัวนี้นะคะ เด็กตัวนึงเนี่ยยังใหญ่ไปสำหรับเปโกะจังนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวให้น้องโตอีกหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือใส่กันหนาวนะคะ แล้วก็มีผ้าห่มฮิปโปเตมัสสำหรับน้องเปโกะจังด้วยค่ะ นี่ แล้วก็ของขวัญที่ชิ้นใหญ่ที่สุดนะคะ ที่แอดมินกับคุณพ่อของแอดมินเนี่ย ซื้อให้นะคะ จะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะชิ้นใหญ่นะคะสำหรับเปโกะจังค่ะ เป็นรถวิทยุบังคับนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะให้น้องนะคะ ขึ้นไปข้างบนรถกระบะนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อของแอดมินนะคะ จะเป็นคนบังคับ รถวิทยุบังคับคันนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ แว่นตาของน้องนะคะ เป็นแว่นตาเล็กนะคะ อันนี้ก็คือแว่นตาของน้องอันนี้คือซื้อที่สายใต้เซ็นเตอร์นะคะ นี่ค่ะ เป็นแว่นตานะคะสำหรับหนูน้อยนะคะ เหมือนของจริงมากเลยนะคะ นี่เป็นแว่นดำนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดของขวัญของน้องเปโกะจังกันนะคะ นี่ก็คือเราแกะออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นของเล่นจริงๆเลยนะคะ ที่ออกมาจากกล่องแล้วค่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวแอดมินนะคะ จะลองดูว่าน้องเนี่ยจะขึ้นมาเล่นไหมนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่างแรกเนี่ยแอดมิน เดาได้ว่าน้องจะต้องสำรวจก่อนและแอดมินก็หวังว่าน้องจะไม่กัดแทะรถเล่นนะคะ อันนี้คือซื้อที่ อ่า อันนี้เป็นของเล่นที่ซื้อที่คลองถมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวบังคับนะคะ อันนี้ตัวบังคับต้องซื้อถ่านนะคะ ใส่ถ่าน แล้วอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบชาร์จนะคะ ซึ่งจะมีคู่มืออยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวทีนี้นะคะ เราจะมาลองดูกันนะคะว่าน้องเนี่ยจะ ทำปฏิกิริยายังไงกับรถคันนี้ค่ะบนรถเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็อยู่
นี่ค่ะ อยู่บนมือของคุณพ่อแอดมินนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปกดจังบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายครับผม ผมขอลงแล้วนะคะ
ใหญ่เลยเปโกะจังชอบกินสตรอเบอรี่
จึง
เออเหอะอร่อยใหญ่เลยครับผม อืมมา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  กินเยอะๆ กินเยอะจนอ้วนแล้วเนี่ย น่ารักจริงๆเลยกลมบล็อกเลยนะเราเนี่ย กินอย่างอร่อยอร่อย